แต่ก่อนจะทำการส่งมอบลูกค้าเนี่ยเราต้องทำสิ่งหนึ่งก่อนเลยครับ การตรวจสอบมาตรฐานโรงงานหรือที่เราเรียกกันว่า QC Quality Check นั่นเองนะครับรถสามล้อไฟฟ้า K-LION เนี่ยจะมีการตรวจสอบถึง ห้า ระบบครับ ยี่สิบ กว่าจุดเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการ QC นะครับรถสามล้อไฟฟ้าก่อนส่งมอบให้แก่ลูกค้าครับ ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับเป็นสต็อกนะครับสินค้าของรถสามล้อไฟฟ้า K-LION ครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะต้องทำการส่งมอบให้ลูกค้าครับแต่ก่อนจะทำการส่งมอบลูกค้าเนี่ยเราต้องทำสิ่งหนึ่งก่อนเลยครับ
สิ่งนั้นคืออะไรครับอาจารย์
สิ่งนั้นก็คือการตรวจสอบมาตรฐานโรงงานหรือที่เราเรียกกันว่า QC Quality Check นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับรถสามล้อไฟฟ้า K-LION เนี่ยจะมีการตรวจสอบถึง ห้า ระบบครับ ยี่สิบ กว่าจุดเลยนะครับซึ่งแต่ละจุดมันจะมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยครับการ QC ตรวจสอบรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมด ห้า ระบบครับ
ถ้าระบบนี้มันมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ห้า ระบบเนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มจากระบบที่หนึ่งครับก็คือมอเตอร์ไฟฟ้านะครับและชุดเฟืองท้ายครับระบบที่สองคือระบบพลังงานหรือว่าแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ สำหรับระบบที่สามก็คือ body ตัวรถและ frame ครับ ระบบที่สี่คือระบบสวิตช์ควบคุม control ต่างๆของตัวรถครับและระบบสุดท้ายระบบที่ห้าคือระบบอุปกรณ์เสริม accessory ต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายแยกออกไปว่าเป็นกี่จุดครับ ระบบแรกนะครับที่เราจะต้องทำการตรวจสอบก็คือระบบมอเตอร์ไฟฟ้าและการขับเคลื่อนครับ ระบบนี้นะครับเราก็จะทำการยกรถขึ้นครับให้ลอยขึ้นจากพื้นนะครับหลังจากนั้นครับจะเปิดนะครับสวิตช์กุญแจหลังจากนั้นแล้วเราจะใช้คันเร่งนะครับตั้งแต่ความเร็วที่ต่ำที่สุดนะครับจนกระทั่งถึงความเร็วนะครับที่สูงที่สุดครับ เป็นการทดสอบเพื่อให้รู้ว่ามอเตอร์เนี่ยทำงานได้อย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับและข้อสองครับเป็นการทดสอบนะครับของเฟืองท้ายไปด้วยในตัวเลยนะครับโดยการฟังเสียงว่าเฟืองท้ายเนี่ยมีเสียงดังหรือเปล่าหรือมีสิ่งผิดปกตินะครับสะดุดไหมอันนี้นะครับต่อมานะครับข้อที่สามครับก็คือการตรวจสอบนะครับการยึดติดแน่นของมอเตอร์กับตัว body frame นะครับว่ามีการยึดติดแน่นหรือเปล่านะครับอันนี้มีเอาไว้เพื่อเวลาที่เราขับขี่ไปเนี่ยมอเตอร์จะได้ไม่หลวมคลอนครับและอันสุดท้ายครับคือการทดสอบการขับขี่จริงเพื่อดูว่ามอเตอร์เนี่ยทำงานและวิ่งไปได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ และในระบบที่สองต่อมานะครับก็คือระบบแบตเตอรี่และการเดินสายไฟครับ ระบบนี้นะครับเราจะทำการเช็คนะครับตรวจสอบนะครับ ว่าขั้วแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ซึ่งอันนี้เราจะเห็นเป็นซ็อกเก็ตนะครับเป็นขั้วบวกและขั้วลบเนี่ยแน่นหนาหรือเปล่าอ่าอันนี้มีเสียงแทรกเข้ามานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับเพราะเป็นการ QC และการประกอบรถครับ เมื่อเราดูแล้วว่าขั้วแน่นหนาครับต่อมานะครับเราก็จะมาดูที่เบรกเกอร์ครับนะครับเบรกเกอร์เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ควบคุมนะครับใช้ในการเปิดปิดนะครับซึ่งอันนี้นะครับถ้าใช้งานได้ถูกต้องนะครับก็จะดีมากครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเราจะมาดูจุดยึดนะครับ นะครับเป็นจุดที่สามคือจุดยึดนะครับและตัวประกอบที่เป็นตัวถังของแบตเตอรี่นี่นะครับ และอันสุดท้ายนะครับในจุดที่สี่เนี่ยนะครับอันนี้สำคัญมากครับเราจะต้องมาดูกันก็คือขั้วเต้ารับสามตาครับอันนี้จะต้องนำการใช้อะแดปเตอร์นะครับเข้ามาทำการเสียบชาร์จครับว่ามีความแข็งแรงทนทานหรือเป็นสนิมหรือเปล่านะครับและในระบบที่สามเนี่ยนะครับก็คือระบบ body frame ตัวรถและ swing arm ครับโดยเราจะเริ่มที่ทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับเราจะทำการตรวจสอบนะครับโช้คอัพหน้า telescopic คู่นะครับว่ามีรอยหรือไม่นะครับใช้งานได้ดีไหมโยกหลวมคอหรือเปล่านะครับต่อมาครับเป็นล้อนะครับยางนะครับเราดูศูนย์ล้อเนี่ยว่าตรงไหมนะครับยางเนี่ยลายดอกนะครับถูกต้องตามหลักของโรงงานหรือเปล่านะครับรวมทั้งลมด้วยนะครับการสูบลมเนี่ยได้มาตรฐานไหมจากนั้นเราจะมาตรวจสอบเบรกหน้ากันครับเบรกหน้าเนี่ยนะครับเป็นถ้าเป็นแบบจานดิสนะครับเราจะดูว่าจานดิสเนี่ยนะครับตรงไหมได้ศูนย์หรือเปล่านะครับแม่ปั๊มลูกปั๊มเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพไหมนะครับต่อมาครับเราก็จะทำการตรวจสอบในชุดด้านหลังนะครับของตัวเฟรมรถนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเราจะเริ่มที่นะครับ โช้คอัพนะครับ recoil spring น้ำมันคู่หลังเนี่ยนะครับว่าทำงานถูกต้องไหมยึดแน่นหรือเปล่านะครับต่อมาครับเรามาดูกันที่นะครับเบรกนะครับด้านหลังนะครับซึ่งเบรกเนี่ยนะครับจะเป็นเบรกแบบดรัมเบรกครับซึ่งดรัมเบรกเนี่ยเราจะดูประสิทธิภาพในการเบรกว่าเบรกได้อย่างมีประสิทธิภาพเปล่า จากนั้นนะครับล้อและยางหลังเช่นกันนะครับว่าได้ศูนย์หรือไม่นะครับรวมไปถึงนะครับดอกยางลายของยางนะครับมาตรฐานของตัวยางครับและแรงดันลมครับจากนั้นนะครับสุดท้ายนะครับจะจะเป็นการตรวจสอบนะครับลูกปืนล้อหลังหรือที่เราเรียกว่า ball bearing นั่นเองนะครับและในการตรวจสอบระบบต่อมานะครับคือระบบที่สี่ระบบ control ควบคุมและสวิตช์ต่างๆครับ โดยเริ่มจากนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือสวิตช์กุญแจครับสวิตช์กุญแจเนี่ยเราต้องตรวจสอบก่อนว่านะครับมีการเสียบเข้าไปนะครับง่ายดายหรือเปล่านะครับการเปิดไฟอย่างถูกต้องไหมการปิดนะครับมีการหลวมคอไหมหรือว่ามีการล็อกคอในบางรุ่นครับเราสามารถล็อกคอได้นะครับอันนี้เราต้องตรวจสอบให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะมาดูที่ระบบอื่นๆก็คือเริ่มจากทางด้านหน้านะครับ ทางด้านขวามือครับ handlebar ครับก็คือคันเร่งครับคันเร่งเนี่ยนะครับก็จะมีการใช้คันเร่งอย่างถูกต้องไหมนะครับสามารถใช้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่าหรือว่าติดขัดอะไรไหมนะครับต่อมาครับก็เป็นการตรวจสอบระบบสวิตช์ไฟหน้านะครับไฟหรี่นะครับไฟหน้านะครับรวมไปถึงนะครับอุปกรณ์อื่นคือแตรนะครับสัญญาณแตรและตัวเร่งความเร็วไม่ว่าจะเป็นลำดับที่หนึ่ง สอง และสามว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับและด้านบนสุดครับก็คือนะครับตัวเดินหน้านะครับและถอยหลังซึ่งอันนี้นะครับการตรวจสอบการเดินหน้าและถอยหลังก็จะมีเสียงดังครับเป็นสัญญาณเตือนด้วยนะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันทางด้านซ้ายมือครับตลับควบคุมทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับถัดลงมาครับเป็นไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาครับและตัวกลางนะครับถัดลงมาก็จะเป็นแตรที่อยู่ทางด้านซ้ายมือครับ จากนั้นแล้วนะครับมาดูส่วนสำคัญที่สุดคือ ตัวแสดงสถานะหรือว่าเรือนไมล์แบบดิจิตอลนั่นเอง ตัวนี้นะครับก็จะแสดงให้เราเห็นว่านะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจปั๊บเนี่ยก็จะมีคำว่า ready แปลว่าพร้อมจะทำงานแล้วนะครับและก็จะมีด้านบนเนี่ยจะเป็นสวิตช์เลี้ยวซ้ายนะครับทำงานหรือเปล่าเลี้ยวขวานะครับหลังจากนั้นก็จะมีนะครับแสงไฟสูงไฟต่ำครับที่เราเห็นนะครับเป็นสีน้ำเงินนี่นะครับ นะครับทำงานหรือไม่นะครับจากนั้นนะครับในตัวบริเวณเรือนไมล์สถานะเนี่ยมันก็จะบอกซ้ายมือสุดด้านบนจะเป็นการบอกปริมาณของแบตเตอรี่ครับจากนั้นต่อมาจะเป็นการบอก speed นะครับอันนี้เราสามารถทดสอบได้นะครับโดยการบิดคันเร่งครับ นะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าขณะที่เราบิดคันเร่งเนี่ยนะครับความเร็วก็จะขึ้นไปเลยนะครับ ขวามือสุดครับด้านบนก็จะเป็นตำแหน่งบอกเกียร์นะครับอาจจะเป็นเกียร์ที่หนึ่ง ลำดับที่สองและลำดับที่สามครับ ด้านล่างด้านขวานะครับเป็น โอ ดี โอ ครับ Audiometer ไมล์สะสมครับ นะครับทีนี้เราไปดูกันที่ระบบไฟนะครับด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟนะครับก็จะมีไฟหรี่นะครับหรือว่า daytime ใช้งานจะติดตลอดเลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นไฟนะครับ ที่เราเรียกว่าไฟหลักคือ scene beam นั่นเองนะครับตัวนี้สว่างไหมอันนี้ตรวจสอบครับไฟเลี้ยวครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวด้านขวาด้านซ้ายนะครับ ว่าทำงานได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะไปตรวจสอบระบบไฟด้านหลังกันนะครับ ระบบไฟด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเริ่มจากไฟหรี่ด้านหลังครับซึ่งเป็น sound bar นะครับจากนั้นแล้วนะครับเรามาดูว่าเบรกไฟเบรกใช้งานได้ไหมนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับอ่าไฟเบรกใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมไปถึงไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับด้านซ้ายทำงานหรือเปล่านะครับ ด้านขวาทำงานถูกต้องหรือไม่นะครับและระบบสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องทำการตรวจสอบก็คือนะครับระบบอุปกรณ์เสริมพิเศษหรือที่เราเรียกว่า accessory นั่นเองครับ ระบบนี้นะครับมันจะติดตั้งมากับตัวรถเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นในรถบางรุ่นเนี่ยนะครับจะมีตะกร้าหน้านะครับตะกร้าหลังและในบางรุ่นก็จะไม่มีนะครับถ้ามีตะกร้ามาเนี่ยเราจะทำการตรวจสอบการยึดตะกร้าว่าแน่นหนาดีหรือเปล่านะครับหรือว่ามีร่องรอยอะไรนะครับที่จะทำให้หลวมคลอนไหมนะครับอันนี้เราจะตรวจสอบให้เรียบร้อยครับจากนั้นครับสำหรับรุ่นที่เป็นนะครับ U-Box นะครับ U-Box เนี่ยนะครับเราจะทำการตรวจสอบว่านะครับมีการล็อกถูกต้องไหมแน่นหนาหรือเปล่านะครับสกรูน็อตต่างๆที่ยึดอยู่ด้านในเนี่ยนะครับเป็นเรียบร้อยดีไหมนะครับเพื่อความแข็งแรงครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการตรวจสอบในข้อต่อมาก็คือการตรวจสอบนะครับการเลื่อนของเบาะนะครับ จะมีนะครับตัวกดเพื่อให้เบาะเนี่ยเลื่อนนะครับไปข้างหลังได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วครับ จะตรวจสอบพนักเท้าแขนนะครับพนักพิงหลังของผู้โดยสารนะครับรวมไปถึงนะครับที่นั่งนะครับของผู้ขับขี่ครับดูว่าน็อตหลวมคลอหรือเปล่านะครับเบาะเป็นตำหนิหรือไม่นะครับอันนี้เราสามารถตรวจสอบได้ทันทีครับจากนั้นก็มาดูเบาะเด็กครับที่เป็นเบาะเสริมด้านหน้านะครับว่ามีการล็อกถูกต้องหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดนะครับที่เรากล่าวมาเนี่ยนะครับเมื่อเราทำการตรวจสอบแล้วมันจะเป็นอุปกรณ์นะครับที่ติดมากับตัวรถครับ และยังไม่พอครับมันมีอุปกรณ์พิเศษนะครับที่ติดตั้งมานอกตัวรถอีกต่างหากนะครับสิ่งนั้นนะครับก็คือนะครับอันดับแรกเลยครับคืออะแดปเตอร์หรือตัวชาร์จนะครับซึ่งจะติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะครับ อันนี้นะครับสำหรับทำการชาร์จซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องทำการตรวจสอบการชาร์จด้วยนะครับว่าชาร์จแบตเข้าไหมนะครับและสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือกระจกมองหลังครับกระจกมองหลังเนี่ยนะครับมันก็จะมีมากับตัวรถครับ เราก็จะทำการทดสอบว่านะครับมันมีร่องรอย แตกหักนะครับหรือว่าเป็นตำหนิหรือเปล่านะครับรวมไปถึงการทดสอบการขันไปกับตัวรถด้วยนะครับและหลังจากนั้นเราจะเอาอุปกรณ์ทั้งสองเนี่ยนะครับ ให้ไปกับตัวรถด้วยนะครับอันนี้ลูกค้านะครับหรือผู้ใช้รถเนี่ยจะต้องทำการตรวจสอบด้วยนะครับหลังจากการรับรถแล้วด้วยนะครับ นะครับและทั้งหมดนี้ครับเป็นการตรวจสอบสุดท้ายของระบบ control ควบคุมต่างๆนะครับรวมไปถึงระบบตัวรถและอุปกรณ์เสริมครับเห็นไหมครับก่อนที่จะมาเป็นรถสามล้อไฟฟ้านะครับและเรียงอยู่ในสต็อกที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทาง K-Lion เนี่ยนะครับได้ทำการตรวจสอบ QC นะครับในระบบต่างๆที่กล่าวมาแล้วข้างต้นเนี่ยนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพนะครับและความมั่นใจนะครับแก่ผู้ใช้รถนะครับและผู้เป็นเจ้าของนะครับ และสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ